สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะน้องพันธุ์ก็จะมาทำ workshop นะคะที่เซ็นทรัลอยุธยา ขนมที่น้องพันธุ์ทำนะคะ เรียกว่าขนมสัมปันนี นี่นะคะพี่เขาก็จะเตรียมแป้งแล้วก็สอนวิธีการนะคะ วิธีแรกก็ต้องใส่ถุงมือก่อนนะคะ เพื่อความสะอาด ก็จะมีแป้งให้เรานะคะ แล้วก็จะมีพิมพ์ให้เราเลือกหลายรูปเลยค่ะ น้องพันธุ์ก็เลือกเป็นรูปทานตะวันนะคะ ส่วนพี่ภูมิก็เลือกเป็นแบบสี่รูปค่ะ เราก็จะยัดแป้งนะคะ ใส่ลงไปในพิมพ์ค่ะ ต้องยัดให้แน่นนะคะทุกคน ถ้ายัดไม่แน่นเนี่ย เวลาเราเอาออกจากพิมพ์มันก็จะแตกนะคะ พิมพ์ที่เป็นหลายๆรูปนะคะ พี่เขาก็จะเอาแป้งใส่ก่อนค่ะ เพราะว่าเวลาจะเอาออกมามันก็ค่อนข้างยากอะนะคะ เราก็ถามพี่เขาไปด้วยค่ะ วิธีการทำ พี่เขาก็จะบอกวิธีการทำเราตลอดเวลาทำเลยค่ะ น้องพันธุ์ก็นำแป้งใส่ในพิมพ์เลยค่ะ แป้งก็จะเป็นสีส้มสีชมพูสวยมากๆเลยค่ะ ก็ยัดเข้าไปเรื่อยๆเลยค่ะ ยัดให้แน่นเลยนะคะทุกคนขนมสัมปันนีก็เป็นขนมไทยชนิดหนึ่งของไทยเรานะคะทุกคน ที่น้องพันธุ์มาทำก็เป็นที่เซ็นทรัลอยุธยานะคะ ทุกคนไม่มีค่าใช้จ่าย พี่เขามาเปิดบูธนะคะทุกคน เป็นฟรี workshop นะคะ ทุกคนทำได้หลายรูปแบบเลยค่ะ แล้วก็มีขนมไทยให้ทำหลายอย่างค่ะ น้องพันธุ์ก็เลือกเป็นขนมไทยสัมปันนีนะคะ เราก็ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะทุกคน พี่ภูมิก็ถามน้องพันธุ์ไปบ้าง น้องพันธุ์ก็ถามพี่ภูมิไปบ้างค่ะ ใช้เวลาทำไม่นานค่ะ ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที พี่เขาก็จะทำแป้งไว้นะคะ แบบ แบบ แบบที่ซื้อและไม่ต้องทำก็มีค่ะ สำหรับคนที่ไม่ต้องการทำแล้วก็ซื้อชิมได้เลยค่ะ สำหรับคนที่ไม่มีเวลาทำนะคะ ก็รับขนมฟรีไปได้เลยค่ะ พี่ภูมิก็ยัดใส่พิมพ์แล้วค่ะทุกคน เหลืออีกช่องเดียว ของน้องพันธุ์น้องพันธุ์รู้สึกว่าก็ทำยากอยู่นะคะทุกคน เวลาจะอัดให้แน่นมันก็ยากอยู่ค่ะ เพราะว่ามันก็มีรอยแตก ลักษณะแป้งนะคะ ทุกคนก็จะเป็นคล้ายๆดินน้ำมันค่ะ ตอนน้องพันธุ์เห็นเนี่ยมันจะมีความร่วนๆ พอน้องพันธุ์กดเข้าไปอะค่ะ มันก็จะมีความเป็นดินน้ำมันหน่อยๆค่ะ นี่นะคะทุกคนก็เป็นที่พี่เขาทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนพี่ภูมิทำ พี่ภูมิทำเสร็จไวมากๆเลยค่ะทุกคน พอเสร็จนะคะก็ให้พี่เขาทำให้ค่ะ เพราะว่าของพี่ภูมิเนี่ยแข็งค่ะ พี่เขาบอกว่าถ้าเสร็จแล้วก็ต้องเคาะให้ค่ะ และทีนี้พี่เขาก็จะมาเคาะให้น้องพันธุ์บ้างนะคะ ออกได้อันนึงแล้วค่ะทุกคน น่ารักมากๆเลยค่ะ ของพี่ภูมิก็จะเป็นสี่ชิ้นนะคะ ทุกคนเป็นแบบจิ๋ว สองชิ้นสุดท้ายก็เอาออกยากมากเลยค่ะทุกคน พี่เขาก็เคาะแรงเหมือนกันค่ะ ส่วนของน้องพันธุ์นะคะ ก็เป็นแม่พิมพ์แบบอ่อนค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะ อันนี้ของพี่ภูมิค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นของน้องพันธุ์เป็นดอกทานตะวัน สวยมากๆ อันนี้ก็จะเป็นขนมไทยต่างๆ ของบูธพี่เขานะคะ นี่นะคะทุกคนก็เป็นขนมที่เราได้นะคะทุกคนสำหรับวันนี้น้องพันธุ์ก็ขอตัวไปแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องพันธุ์ไปเดินเล่นเซ็นทรัลก่อน บ๊ายบายค่ะ